ครับวันนี้พ่อกับอีพ่อพ่อดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
พ่อกันอยู่ตลาดนัดบ้าน นาฝายนะพ่อเนาะ
บ้านหน้าไฟ
ตกกับเช้าวันศุกร์ที่ 6 ธันวาคม
ครับ
2567นะพ่อ
ครับ
พ่อได้อย่างมาครับผม
ได้งัว ไอ้คมหนึ่ง
แม่สาวสิ
คมหนึ่งเนี่ยแม่ลูกครับ
แม่ลูก ลูกที่เท่าไหร่พ่อ
ลูกที่สามครับ
โอ้ตัดเขาพร้อมเรียบร้อย
คือมันนั่นมัน ซิดงัวน้อยมันแหลม
มันแหลม
มันก็บ่แหลมดอก
เขายังตัดเนี่ยพ่อเหรอ
ฮะ
เขาเอายังตัดเนี่ย
โอ้ยเลียตัดเหล็กเขานี่แหละ
จับมัดยังดีๆดิ
บ่ มันจับปาดธรรมดามันหัวมันหู
เออเหรอ
ครับ บ่ได้อย่างมันดอกบ่ได้ขันได้อย่างดอก
สถานะเขาเป็นแม่ที่ลูกสามเนาะ
ลูกสามครับ
ลูกสามลูกในท้องมีลูกปะ
มีได้2 เดือนกว่าแล้วครับ
เป็นลูกที่สี่เนาะ
ครับ
โอ้2 เดือนกว่าแล้วเนาะ
ครับ
เนี่ยครับ
กินยาดีหุ่งครับจกหน้าจกหลังได้เลี้ยงง่าย
อันนี้ลูกเขาอยู่ข้างหลังหินท่าอยู่เนี่ยตัวผู้เนี่ย
ครับตัวผู้
เอาพ่อเปิดเบอร์เนี่ยเอาเปิดเบอร์เนี่ย
084
โอ้บอกเปิดราคาก่อน
อ๋อราคาก็25ครับ
ราคา 25ต่อได้อีกวะเนี่ย25เนี่ย
ครับ ได้น้อยนึงครับ
ได้หน่อยนึงเนาะไปส่งเด้ไปส่งเด้ไกลวะ
ครับ ถ้าในชัยภูมินี่ส่งได้ครับ
50 กิโลเนาะประมาณนี้เนาะเอาอีพ่อบอกเบอร์เนี่ยเอา
ครับ ครับ50 กิโลได้
ครับ ครับ
0844747871ครับ
ครับพ่อยังครับผม
พรครับ
พ่อออนบ้าน
สัมมันตาครับ
สามันตาเนาะเอาพ่อออนขอบคุณครับผมนี่สถานะท้อง2
ครับ
เดือนเนาะ
ครับ
ห่างดีลูกเขาได้กี่เดือนแล้ววุ้นเนี่ย
ลูกมันก็ได้3 เดือนกว่าแล้วล่ะครับ
เอาแสดงว่าเดือนเดียวก็ได้ทับไปตัวเนี่ย
เดือนเดียวทับครับ
โอ้นี่ปีละตัวนะพ่อเนาะนี่เนาะ
ปีละโตปีละโตครับ
ของแท้เลยนี่เนาะ
ของแท้
งวงสิเดี๋ยวได้
ทันใจดี
ออกปั๊บทับปุ๊บรถเนี่ย
ทันใจ ครับทันใจ
เอาโทรหาเรานะครับเด้ออยากได้ของเราครับพ่อออนครับผม
ทันใจแน่นอน
หางลามดีนะพ่อเนาะ
โอ้ดี เลี้ยงง่าย ว่าตัวไหน
เนี่ยลูกอะลูกชายเพื่อนน่ะโกดเยอะนี่เนาะ ลูกชายนี่เพื่อนเป็นลูกคนบ้านตัวนี้เหรอ
ลูกบ้านๆนะ
ลืมถามอันที่ท้องทับไว้น่ะเป็นลูกตัวไหนอะ
บามันเรียบร้อยครับ
ประมาณเลือดร้อยเป็นลูก
ผมโต
อ๋อเป็นลูกพ่อพันธุ์เก่า
ครับ
เอาเนี่ยครับเบิ่งชิงเราด้วยเนี่ย
พักดีแท้งวดน่ะ พ่อดีแท้
แต่นี่ก็งามของเราอยู่เนี่ยครับบือลิงก็มีหลายอยู่ 25,000นะพ่อเนาะต่อได้อีกเนาะ
ครับ
โอ้
นี่รถอยู่นี่รถเจ้าอยู่นี่ถอยไหน
นี่ครับจากได้โทรหาเราแล้วครับเด้อเนี่ยงามของเราอยู่
หูลูกกะหู
เนาะคุณเชียงเนาะพ่อเนาะ
เชี่ยงดีแต่ว่าจะ
ผูกลามได้เบิดเล็บดี
อย่าไปกองตะก้นให้มันตะละบักเนี่ย มันเต้นคมดี
<laughs> มัน ไปที่พ่อพันธุ์เด้ <laughs>
ผมดีเนี่ยผมจะกองดื้อลายเนี่ย
โอ้ยเนี่ยครับหุ่นเชียงรู้ดี
เชียงแม่ก็เชียง
เป็นงัวเจ้าของพ่ออีพ่อดีนะครับเลี้ยงเองดีเนี่ย
หัวก็ซื้อมาจากเพิ่นตอนมันครับ
ซื้อตอนมันท้องอยู่
ครับท้องอยู่
โอ้แสดงว่าอายุเลี้ยงมันก็เจ้าของโดนแล้วเติบแล้วเนี่ย
โดนเติบแล้ว4 เดือน5
ครับ
เดือนนี้แล้วนะครับ
คุณละเนาะ
ครับ
เนี่ยครับ
ซื้อ มันนมไข่แล้วที่ออกแล้วละ
ต่อซื้อมา
ครับตอนซื้อ
ครับ
ว่าเขาทับไปดีแล้วเขาห้อยคือกันละ ห้อยซื้อน้ำห้อยกันละ
เอาอีพ่อครับขอบคุณครับผม
ครับ จะดื้ออะไรโอ้เก่งเลยไปใส่กันก็ดี
พ่อกับพ่อมาสวัสดีครับ ว้าวสวัสดีครับบอยรูปหล่อได้วะเนี่ย เนี่ยครับพ่อมาได้อย่างมาเนี่ย
ได้งัวแม่ลูกมา
แม่ลูกมาดีๆกำลังกินนมอยู่ดีๆลูกแม่
เออ ลูกตัวแม่
โอ้สีแดงดีทำตัวลูกกันไหม โอ้ลูกกับตัวใหญ่เติบตัวนี้นะ แม่กระทับยังพ่อ แม่เขามีลูกยัง
แม่ทับได้เดือน2 เดือนแล้ว
เปิดเท่าไหร่พ่อเอาเนี่ย
20,500
ฮะ
20,500
21,500ตัวได้อีก โอ้นี่ครับพอซื้อของเราอยู่ด้วยครับเนี่ย กินนมอยู่เนี่ยครับของแท้เลยนี่นะครับตัวประมาณเนาะ กินนมตับๆอยู่นี่ ลูกกับตัวแม่ทำตัวนี้ก็ได้20,000 กับ 1,500เอาพ่อมาบอกเบอร์เนี่ยนะ
0833
0833
816
816
822
822พ่อมาเนาะเอาครับผมขอบคุณครับพ่อมาเนี่ยครับกำลังกินนมอยู่เนี่ยครับเบิ้ง
เออ
ของแท้เลยนี่ อ่างดีเรียบบ่มีปัญหานะพ่อเนาะ
เออบ่มีปัญหา เรียบเป็นไรดี
เนี่ยครับ ลูกกับเพศดำผมตัวเนี่ย
20,500
คิงดีพร้อม
พอฟังแล้วล่ะ
อ๋อพอฟังต้นน่ะเราห้องไว้20,500นึงอ่ะ
ว่าเหลี่ยม
แม่มันทับแล้ว
20,500พอฟังของเราอยู่ได้แล้วครับเนี่ยลองตัวเนาะ ครับอันนี้เป็นห้องไว้18,000ครับพี่น้อง ถ่ายเบิ้งพี่น้องเด้อถ่ายบรรยากาศงอถึงรถกินฟังอยู่นี่พี่น้องเอ้ย <laughs> กินเพียงเอาบักหลานหน่อย ครับเบิ้งสายเนื้อของพ่อเหรียญห้องไว้19,000เพียครับหน้าอกหนาตึ๊บเลยเนี่ย สายเนื้อสายเนื้อ
งัวเนื้องัวเนื้อ
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้กลับมาพ้อกับช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้นะครับเนาะอยู่กับตลาดนัดชุมชน บ้านนาฝายพี่น้อง ตรงกับเช้าวันศุกร์ ที่ 6
เจ้าให้เท่าไหร่เดี๋ยวฟัง
ธันวาคม 2567 ตลาดแห่งนี้เปิดทุกวันอังคารกับวันศุกร์พี่น้องครับ เนี่ยครับจะพาไปเบิ่งครับการซื้อการขายเป็นยังไงพี่น้องเด้อเป็นตลาดชุมชนพี่น้อง
ก็อยากแลกนี่ละ
มีทั้งงัวแม่ลูกงัวเลี้ยงงัวขุนก็มีครับ เอาครับพาไปเบิ่งข้างในครับ
มึงกูตัวไง
มาห้อยนั้นพ่อกับห้อยนั้นห้อยนั้นสวัสดีครับผม
ครับผม
อันนี้เป็นยังไงเนี่ย
อันนี้
เป็น
ตัวนี้มันเป็นลูกของเชฟครับเนี่ย
โอ้แล้วสถานะเขา
นี่ครับทับไว้
ทับกับออกฟอร์ดโลโจ้604เนาะทับแล้วเนาะทับแล้วจะเดือนหันหน้าหันทางหลังมาดู
กำหนดคลอด30 ธันวาครับ
ไว้ใกล้ๆตัวเนี่ย
ครับผมเดือนเนี่ยครับ
เออเป็นลูกแรกหรือยังไง
ลูกแรกครับ
นี่เนาะ
ลูกเชฟ31
โอ้เป็นลูก KF31
ครับ
เท่ากับโลโจ้เนาะออกฟอร์ด ท่องสถานะท่อง มันลดแล้วตัวเนี่ย มันลบแล้วนี่เนาะนี่เนาะเบื้องหางเนี่ยครับเนี่ย ลดแล้วเนี่ย เปิดเท่าไหร่ห้อย
เปิดไว้30,000โพนี่แหละครับ
30,000เท่าไหร่ครับ
35,000ครับ
เอา35,000เอาบอกเบอร์เนี่ย
098
098
139
139
8761ครับ
8761ห้อยนันหนองบัวแดงเนาะเอาครับ35,000 35,000เนาะห้อยเนาะ
30,000ไม่เหรอ
ไม่ได้ขายลูกค้าไม่ได้ขาย27 28ความจิตของมันน่ะ กูได้ขายนี่แหละกูได้ขายนี่แหละกูได้ราคา20,000เป็นตัวแก้กลับเอาน้ำมัน40,000กว่าเนาะ กูขายได้เลย
ครับมื้อนี้ก็ถ่ายบรรยากาศไปเบิ่งก่อนพี่น้องบรรยากาศไปเบิ่ง อันนี้ของพ่อแหล่วะนี่หนาๆตึบๆเนี่ย พ่อแหล่ของพ่อแหล่ผู้ตัวนึงผู้สองตัว
นั้นว่า ไปลองมือหมูกัน
อันนี้เป็นแม่ห้างลูกเนาะพ่อกำนันเอ้ยพ่อใหญ่เนาะ เปิดไว้เท่าไหร่ตัวนี้เอาตัวขาวๆเนี่ย
ตัวนี้ผมว่าที่เอา17,000นะครับ
เปิดราคาเปิดเนาะพ่อเนาะ อันนี้สีแดงนี่เด้ แดงนี่20,000
27,000
27,000 แจกเบอร์นะครับเด้อลูกก็งามเห็นแล้วครับลูกเขานะเราขายลูกไว้เนาะลูกได้
แล้วทับใบพวกนั้นอยู่ไปทับต่อ นี่ได้ใบ
เท่าใบ
นี่จะลูกหลอดเท่านั้นแหละหัวพุง
หูบดดีพ่อมเด้เนี่ย หูบดดีพ่อม
10 กว่าตัวเหลือ3ตัวนี่ละ
ทับแล้วทับแล้วหมดนี่พ่อ อันพี่กำนัน
ครับ
ได้จากเดือนแล้วบุญนี่
มันได้เดือนไว้น้ำใบน้ำที่นั้น
ติดแล้วเหรอปฏิ
ที่บ้านหรือใบนั้นมันทับเมื่อไหร่ไว้ขาววะที่นั้น บ่อยู่รถคันนั้นว่าเราว่า
พอเบิ่งของเราด้วยครับเนี่ย
ให้ลูกดี
ให้ลูกดีเห็นแล้วล่ะครับเห็นลูกของเราอีหลีละงามอยู่นี่เป็นลูกเท่าไหร่นี่ตัวที่เท่าไหร่ครับเยอะท้องเนี่ย
ตัวที่ของมันตัวที่สาม
ตัวที่สามเนาะ
ผ่านมาแล้วสองตัว
อันนี้27,000เนี่ยครับเนี่ยตัวนี้เห็นแต่ หนังหนาๆอยู่เนี่ย
แต่น้ำนมดีหลายเนาะ
เนาะเนาะ
น้ำนมลูกเนาะ
เนาะเนี่ย
แน่นอนเลยแม่
แม่กินนมดี
น้ำนมดี
27,000เนาะห้องไว้ไหม
หนังอู้เลย
17,000อ่ะ วัน17,000มันก็บ่มีคนตัวแล้วแต่ต้องไว้หนังแต่
แม่แดงลูกแดง
มันต้องว่าได้ถามนี่นะ
ห้องซื้อ
มักแม่แดงลูกแดงสิ
แม่
ขายลูกมันออกแล้วมัน
เอาครับเอาให้นั้นครับ
ครับสวัสดีครับ
เนี่ยตัวนี้เราห้องไว้17,000เนี่ยตัวเนี้ยของพ่อผู้ใหญ่เราว่าในลูกมันทับแล้วตัวไหนใบมันน่ะใบทับมันน่ะ
ใบมันน่าที่เป็นใบ เนี่ยครับกำหนดเดือนมีนานะครับใบนี้แล้ว
นี่นะ67เนี่ย
ครับ KF นี่แหละ
KF31 เหรอวะเจ๊
ครับเนี่ยแม่ขาวเนี่ย
มันรวมกันมาเนาะ
ครับ
สีบอกดูมันมีสีขาวบ่ในหลังเขาเขียนไว้สีขาวบ่
สีขาวแล้ว
เออแม่นหันหลังมาดูหันหลังมาดู นี่เนาะ17,000เนาะ
ครับ
เพิ่นห้องไว้17,000เด้ออันพ่อคุณยายออดว่าไม่บอกตัวเนี้ย นี่เนาะไปที่ไปทับมันน่ะแม่นว่าพ่อเนี่ยทับไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เอาให้นั้นบอกเบอร์เนี่ยเอาอันเดียวกัน
098
ครับ
139
ครับ
8761ครับ
ครับเอาโทรหาเรานะครับเด้อครับห้อยนั้นหนองบัวแดงครับตัวเนี้ยเนี่ยครับตัวเนี้ย เนี่ย เป็นลูกที่สามครับ แต่ลูกเขาก็ เราปล่อยออกไปแล้วครับงามของเราอยู่ครับเห็นอยู่
ครับ
ลูกสีแดงพ่อแม่น่ะตอนนั้นลูกตัวที่สามตัวที่สองเราเนาะพ่อเนาะพ่อเนาะพ่อเนาะ ลูกแดงโครงสร้างดีของเราอยู่ ถ้าเก็บไปได้พี่น้องว่าตัวเนี้ย
บ่มีตำหนิบ่
มันมีตำหนิบือลึงก็ดีพร้อม หางก็ดี
7,000
7,000
เอาต่อเลย
เอาพ่อขอได้ขายครับผม ครับนี่บนข้อของพ่อจ้อยเขาได้แม่สาวมาตัวหนึ่งแล้วก็แม่ลูกตัวหนึ่งพี่น้อง แม่ลูกนอนอยู่ เดี๋ยวที่ไปถามเราให้ว่าตัวใดเป็นยังไงพี่น้องเด้อไทย ละเอียดไปเบิ่งก่อน อันนี้ของแม่ลูกเนาะสีแดงๆ เรื่องก็ดีอยู่ แม่ลูกนอนหลับลูกตัวไหนตัวนี้ ลูกตัวแม่ลูกอ่อนๆอยู่ตัวนี้ ตัวนี้แล้วนี่ลูก ก็พอใจสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้มาสอง หนึ่งโคมกับแม่สาวเตี๋ย
ครับผม
อันนี้แม่สาวเตี๋ยนะ
ครับแม่สาว
แม่สาวสีนวลๆนี่เท่าไหร่เนี่ย
ว่าไว้28ครับ
28,000สถานะท้องบ่
ท้อง
ท้องเราเตี๋ย
ท้องเดือนกว่าละผ่านรอบแล้ว
ทับเราเตี๋ยนี่อาปาเช่นี่เตี๋ยพ่อเขาว่า
ครับอาปาเช่
นี่ ทับแล้วกับเจ้าอาปาเช่เนาะ
ครับอาปาเช่
ทับมือใดนี่เหรอ เสร็จแล้วหมอทับแบบ4 พฤศจิกา 67
อืม
เอาเนี่ยครับคลอด25 พฤศจิกา 67เอาครับนะเบาเลยครับเด้อไปจอบไปเบิ้งเอา เปิดไปเท่าไหร่ก็20,000
27,000
27,000
ก็ได้
ไอ้ตัวนี้ได้ตัวแม่ลูกนี่เด้อ
แม่ลูกว่าไว้18ครับ
18,000ลูกตัวผู้ตัวแม่นะ
ตัวผู้ครับ
เอาบอกเบอร์ก่อนจังน้อยก่อนไป
065
065
557
57
5140
5140พ่อจ่อยหนองวรเวเนาะเอาครับผมขอบคุณครับพ่อครับ
ห้อยจอย หนองบัวระเวครับ
อื่นครับ ถ่ายเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ครับมาอยู่กับพ่อหมานพ่อหมานสวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
วันนี้มาอยู่กับตลาดนัดบ้านนาฝายนะพ่อหมานเนาะ
แมนครับแมนแมน
มื้อนี้มีแต่นายห้อยนะพ่อไปใส่เบิดเนื้อไทยบ้านเนี่ย้
นี่โอ ไทยบ้านมาท่านเอาออกมาครับ
เนาะ
แมนแมน
พ่อได้มาจากตัวเนี่ย
เลยมาสี่ตัวครับ
2 4ตัว
แม่ลูกครับแม่เนี่ยโอ้โคมนี่แม่ลูกครับ
โคมหนึ่ง โคมตัวเมียเนาะ
ครับ
แม่ลูกลูกตัวเมีย
ครับลูกตัวเมียอย่างดี
ลูกก็ได้ประมาณจากเดือนแล้ววุ้นนี่ 6
โอ้ลูกมันก็ดีประมาณ4 เดือนกว่าสิเข้า5
เนาะ
เดือนแล้วล่ะ
เนาะแม่ทับยังบุญนี่เนาะ
4-5เดือน แม่นี่โอ้บ่ทันได้ถามเขาว่ะ
เนาะเปิดเท่าไหร่พ่อตัวเหนียว
ครับนม ก็ดีดีเขาเดียว26,500ไหม
26,500นะครับเปิดเนาะ
แม่นครับ เขาเดียว26,500ครับ
ตัวไหนอยู่
ได้ครับลูกสาว
อันแม่สาวเดี๋ยวเนี่ย
แม่สาวนี่ผมว่าเดียว15,500ครับ
15,500ตัวน้อยเดี๋ยว
ตัวน้อยเอา6,500ครับ
6,500มาเอาเบอร์มาเดี๋ยวผมจะใส่ข้างหน้าให้15,500นะตัวนู้นเนาะโอ้ตัวนั้นก็เป็นแม่สาวสิทั้งไหนเนาะ
ได้ครับ แม่นครับ แม่สาวครับสาวไง ความดีทับเลยล่ะ
ใกล้จะทับแล้วเนาะ
ครับ
เอาเดี๋ยวเบอร์เราครับ 0972389252
ครับ
อันนี้เบอร์ไลน์เนาะ 0967573435ครับพ่อสมานวันไหนแต่งเนาะ
ครับ เบอร์ ครับแม่นครับ
อันนี้เบอร์ธนาคารนี่อุดก็ได้พ่อมันบ่เนี่ย <laughs> เอาครับ
เบอร์ทีพีไล แม่นครับได้ครับได้บ่มีปัญหา
<laughs> ครับผม เดี๋ยวเอาเบอร์ธนาคารมาก่อนเด้อ ตัวนี้15,500นะพ่อหมานเนาะ
แม่นครับ
มันถูกอยู่ในร่มมันบ่เห็นชัด แม่สาวเนาะ
ครับแม่สาวสูงประมาณ140บ่ครับบ่ขาด
สูง เนาะ เนาะ
แม่นครับ
นี่อันนี้ก็ตัวอันนี้ก็6,000ราคาห้องไว้นี่เนาะตัวนี้เนาะ
สูงยาว ครับ
ผู้สาวตัวแดงก็เนี่ย
หัวแดงครับตัวแม่
หัวแดงตัวแม่พร้อมเนาะ
ตัวแม่
ถ้าเก็บไปอยู่ สรุปแล้วนี่เนาะ
โอ้ยเช้าแล้วครับมันออกนมแม่เป็นเดือนแล้วบ่ห้อง ห้องบ่มีหยังดอก
หูบดพร้อมด้วยนี่ หูบดพร้อม เอาไปอยากได้โทรหาเรานะครับเด้อขอบคุณครับพ่อหมานครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ นี่เพิ่งอีสาวนี่ก็ได้55,000เราห้องไป
ผมอยากมาขายก็บ่ได้ขาย ครับขายแล้วครับ
ขายแล้วติพ่อใหญ่
ก็ซื้อตัวเนี้ยมัน
ตัวรถขายไปเท่าไหร่บุญนี่
22อ่ะ
5,500ครับ
โอ้เอาเราขายกันแล้วครับพี่น้อง
อันนี้ค่าหลอดมันอยู่ในนั้นอีก 3,000นึงเนาะ
เนี่ย 25,500ขายกันไปเรียบร้อยแล้ว
บุญเงินกันเนาะ
สถานะท้องใกล้ยอกกันเนาะ8 เดือนแล้วเนาะนี่เนาะ
ธันวานี่แหละครับเดือนหน้านี่แหละ
เดือนนี้ตัวธันวาไหมธันวาเดือนนี้ตัวพ่อใหญ่61 31ไปไหนอ่ะ ขายกันแล้วพี่น้อง 25,500 สถานะท้อง8 เดือน9 เดือน นมลงใกล้จะท้องแล้วตอนใกล้จะคลอดแล้วตอนนี้
เดี๋ยวขึ้นคันใดล่ะ
ขายแล้วพี่น้องขายแล้ว สถานะท้อง9 เดือน ครับสำหรับวันนี้ก็ขอปิดคลิปตลาดนัด บ้านนาฝายตลาดนัดชุมชนไม้สมินและพี่น้องเด้อ กับซื้อขายกันในห้อยซื้อขายกันเองครับวันนี้ว่าควายเขาบ่หลายมาเลยก็เขาหลายอยู่ครับแต่หัน มีแต่ ในห้อยซื้อกันเองครับพี่น้องครับแต่วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง พอเพียงเลี้ยงตัวได้นะพี่น้องเด้อครับ มื้อนี้สวัสดีครับ